สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในฤดูฝนนะคะ ฤดูกาล ของหน่อไม้ วันนี้ก็จะมาสาธิตทำหน่อไม้ต้มไว้กิน กับน้ำพริกนะคะ เป็นสูตรกินระยะสั้นค่ะ เพราะว่าจะไว้ยาวไม่เคยแบบว่า จะถึงเดือนสักทีนะคะ ไว้จิ้มน้ำพริกน้ำพริกกะปิพวกเนี้ย จะไม่เสียรสชาตินะคะ อันดับแรกอันนี้ก็คือหน่อไม้เราทำการ ปอกเปลือกและก็ล้างด้วยน้ำเปล่ามาแล้วนะคะ ไม่ต้องล้างด้วยเกลือด้วยอะไรทั้งสิ้นค่ะ แค่น้ำเปล่าอย่างเดียวเนาะ แล้วเราก็จะมาผ่า เหมือนกับที่เราไปซื้อกินนะคะ กินกับน้ำพริกกะปินะคะ เป็นผักจิ้มทั้งหลายแหล่ แล้วก็จะผ่าแบบนี้ ทุกหน่อเลยนะคะ ผ่าแบบว่าไม่ลึกให้ลงประมาณนี้ค่ะ ให้แบบว่าความร้อนมันเข้าไปเนาะ ถ้าผ่าลึกมากมันก็จะแยกออกจากกันนะคะ ก็คือจะหักออกจากกันเอง ก็จะเป็นอีรูปนี้เนาะที่เราไปซื้อเขากิน ตอนที่แบบว่า เราไปสั่งตำน้ำพริกนะคะ ร้านขายน้ำพริกทั้งหลายแหล่ อันนี้คือผ่าเสร็จทุกอันแล้วนะคะ เราก็ไม่ล้างนะคะ แต่เราจะเติมน้ำตาลทรายขาว ลงไปค่ะ ประมาณ2ช้อนนะคะ โรยให้ทั่วเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เท่านี้ค่ะ แล้วเราก็จะเติมน้ำให้ท่วมหน่อไม้นะคะ เทใส่ให้ท่วมเลยค่ะ หน่อไม้เราก็จะเรียงสลับกันหน่อยนะคะ ให้สังเกตนะคะ เราจะใช้เวลาต้มประมาณ40 นาทีได้ค่ะ จับเวลาได้เลยนะคะ ถ้าคนชอบจืดก็ต้มนานอีกนิดก็ได้ใส่น้ำเยอะอีกหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราจะรู้อย่างไรว่ามันท่วม เห็นไหมคะ มันจะลอยเกิดการลอยนี่คือท่วมแหละ เวลามันสุกมันก็จะจมนะคะ เราก็จะปิดฝาต้ม ใช้ไฟ ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องให้มันเดือดตลอดภายใน 40 นาทีนะคะ เราก็จะต้มจนมันเดือดแล้วค่อยจับเวลานะคะ อันดับแรกปิดฝาให้มันเดือดก่อนค่ะ ไม่ใช่ว่ามาจับเวลาตอนที่กำลังน้ำยังไม่เดือดนะคะ ต้องรอให้เดือดก่อน เดือดไม่เดือดเราก็จะเห็นมันผุดๆๆแล้วก็จับเวลาต่อ 40 นาทีค่ะ เดือดแล้วค่ะ จับเวลาได้เลยนะคะ 40 นาที ทำไมใส่น้ำตาลรู้ไหมคะ เพราะว่าหน่อไม้มีรสขมนะคะ แค่นั้นเอง ลืมบอกตั้งแต่ต้นค่ะ ปิดต่อนะคะ เดี๋ยว 40 นาทีมาดูกันค่ะ ช่วงมันเดือดเนี่ยลดไฟลงเป็นไฟกลางได้นะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ จะเปิดให้ดูค่ะ เห็นไหม จะมีการแห้งของน้ำลงนิดนึงนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ คราวนี้เราจะมาแพ็คใส่ถุงนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ถุงยาวๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้เราจะแพ็คแค่ชั้นเดียวค่ะ จะไม่แพ็ค2ชั้นเนาะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ เห็นนะคะ ตั้งกล้องหน้านะ ตอนนี้ เราก็จะหยิบแบบใส่ถุง โดยไม่ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ ถ้าใครชอบจืดต้มรอบ2ได้นะ แต่บ้านนี้ชอบขมนิดนึง พอมีรสชาติของหน่อไม้นะคะ เวลาเราจิ้มกับน้ำพริกกะปิ หรือว่าน้ำพริกปลาร้า ปลาทู กินกับส้มตำ มันก็จะมีรสขมนิดนึงของหน่อไม้ ซึ่งจะทำให้ อร่อยนะคะ ถ้าจืดไปบ้านนี้บอกไม่อร่อยค่ะ เราก็ใส่แค่4หน่อนะคะ จับเรียงดีๆหน่อยค่ะ แล้วก็ จะมัดปากถุงเช่นเดิมนะคะ มัดสุดเลยค่ะ วิธีมัดก็สอนให้แล้วนะคะ ก็จะหมุนอย่างนี้ค่ะ ร้อนนะคะเนี่ยต้องระวัง เราจะไม่ เอาถุงอีกอันมาซ้อนนะคะ เราใช้แค่ตัวนี้ค่ะ จะวางไว้ข้างนอกให้เย็นนะคะ วางไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าต้องแพ็คที่เหลือ ให้หมดก่อน เราจะวางไว้จนแบบว่า ให้รู้สึกว่า เย็นนะคะ หรือว่าเกือบเย็นจะมีอุ่นๆนิดนึง แล้วเราจะเอาเข้าตู้เย็น เอาเข้าสักคืนนะคะ เอาออกมากินรสชาติจะดีขึ้น หรือว่าต้มกินสดๆได้เลยนะคะ เราจะไม่ทำการล้างน้ำใดๆนะ เพราะว่าถ้าโดนน้ำที่ยังไม่ต้มเนี่ย มันจะมีพวกจุลินทรีย์ตัวเล็กๆนะคะ ถ้ามันเข้าไปข้างในเนี่ย มันก็จะไป เขาเรียกอะไรขยายพันธุ์ เราก็ต้องแบบว่า รัดตอนร้อนๆเลยค่ะ แต่ไม่ต้องเอาน้ำนะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ได้3ถุงพอดีนะคะ วางไว้อย่างเงี้ยให้เย็นก่อนนะคะ จนรู้สึกว่าหน่อไม้เนี่ยจะเย็น ตอนนี้ร้อนมากเลย ให้มันอุ่นก่อนแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น เอาออกมากินได้เลยค่ะ ตัวนี้น้ำมันก็จะเหลืองๆงี้เนาะ น้ำพวกนี้มันจะขมนะ สูตรนี้เป็นสูตรกินระยะสั้นนะคะ ไม่เคยเอาไว้ยาวค่ะ เราต้มไว้อย่างเงี้ย แค่อาทิตย์เดียวก็หมดแล้วค่ะ มันสะดวกดีนะคะ สะดวกในการที่ว่าแบบว่าเราแบบว่าเอามากินนะคะ หรือจะเอามาทำแกงก็ได้นะ เอามาแบบว่าเขาเรียกหั่นหั่นซอยๆซอยเส้นเล็กๆค่ะ แล้วก็ไปทำแกงหน่อไม้ได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ